พิธีกรช่วยพูดถึงความคาดหวังของงานสัมมนาหน่อยค่ะ พิธีกรพูดความคาดหวังของงานสัมมนานี้หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
นั่งพับเพียบทำงานเลยนะเว้ย
มีความคาดหวังกับงานนี้ยังไงบ้างคะ ไม่มีใครตอบคุณเลย <laughs> มีความคาดหวังกับงานนี้ยังไงบ้างคะพิธีกร
อ่า ทำให้ดีที่สุดดีกว่าค่ะ
ขอบคุณค่ะ เต้ยทำไมไปเปลี่ยนเสื้อผ้านานจัง
พอดี ไป เล่นเกมเศรษฐีอยู่ครับ
รู้เลยนะคะ
มีไหมอ่ะ
เจินเจิน วันนี้นอนไหนเนี่ย
เอาอ่ะ
แต่ search ได้นะ
ทำอะไรหรอเอาที่มันเป็นเปลี่ยนเพลงเครื่องกูมันเพลงน้อยแล้วมันวนแล้วอ่ะ
ปังปังฝากงานสัมมนาหน่อย
ฮะ
ฝากงานสัมมนาหน่อย
ฝากให้มึงเลือก
อ่ะเดี๋ยวนึกไม่ออก
เอาของกูก็ล่ะ
เพลงอะไรอย่าบอกว่าเกาหลีนะ
ปุ้ยปุ้ย ฝากงานสัมมนาหน่อย
ค่ะยังไงก็ฝากมางานสัมมนาในวันจันทร์ที่สามเวลาบ่ายโมงด้วยนะคะพบกับพี่เต๋อฉันทวิชช์ค่ะมาแน่ค่ะ
ขอทำอะไรอยู่คะ
ยุ่งกับกู
อะไรนะคะ
อย่ายุ่งกับกู
ได้ค่ะ
กูทำงานดูก่อนดูก่อนดูงานสวยไหม
อ๋อจะไม่ยุ่งแล้วค่ะ
ระหว่างตรงเราจะจัดโต๊ะอ่ะเก้าอี้เข้ามาทางนี้ทางนี้แล้วตรงเนี้ยมันจะเหลือที่อยู่ใช่ป่ะแบบเอาอะไรวางวางไหมแบบให้มันดูสร้างสรรค์หน่อยอะแบบ
มันเออใช่ถ้า
ฝ่ายโสดไปยกโซฟามาเป็นไงบ้างคะ
ไม่ฝ่ายโทรฝ่ายสาม
ฝ่ายอะไรนะคะ
ฝ่ายสามที่
อ๋อ ขอโทษค่ะ
เออต้องแบบมีอะไรแปลกๆ
ที่เกิดมันเป็นโซฟาเราจะทำไมให้พี่เต๋อนั่งแล้วมีเสียงแปลก
เพนกวินรู้สึกยังไงกับงานสัมมนาที่กำลังจะเกิดขึ้นคะ
เบื่อค่ะ
เบื่อเบื่อเบื่อใครคะ
เมื่อไหรจะถึงคะ ตื่นเต้นค่ะ
อันนี้เป็นเจ้าของอุปกรณ์นะคะ
ดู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  อุปกรณ์อะไรคะ
อุปกรณ์เนี่ยอัดเนี่ย
เป็นเจ้าของเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้สีอะไรคะ
สีเขียวป่ะคะ
สีเหลืองค่ะ
อุ้ยไม่อ๋อ
สีเหลือง
โทษตาบอดสีเฮ้ยไม่ใช่นะมัน <laughs> เราเล่นนะคะ
แค่นี้กูก็มีกำลัง